Check map to confirm.
เป็นครั้งแรกที่เมืองโบราณศรีเทพถูกสแกนด้วยเทคโนโลยีไลดาร์โดยทีมสำรวจจากสภาวัฒนธรรมอำเภอศรีเทพและสภาวัฒนธรรมจังหวัดเพชรบูรณ์ การสำรวจครั้งนี้ครอบคลุมพื้นที่ 50 ตารางกิโลเมตร ไลดาร์เป็นชื่อย่อของเทคโนโลยีที่มีชื่อว่า Light Detection and Ranging ใช้ตรวจสอบพื้นผิวโลกโดยวิธีการตรวจจับทางไกล มันมีบทบาทสำคัญในงานสำรวจด้านโบราณคดีเพราะช่วยให้นักสำรวจเข้าถึงพื้นที่ที่เข้าถึงได้ยากผ่านการบังคับทางไกลไม่ว่าจะเป็นพื้นที่ป่ารกทึบพื้นที่แปลงเกษตรและพื้นที่เมือง
มันก็จะยิงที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 ขึ้นมา จนไปถึงระดับพื้นดินนะคะ ระดับพื้นดินเนี่ยเราก็จะได้ ground elevation เกิดขึ้น ตัว ground elevation เนี่ยจะให้ข้อมูลระดับความต่าง ซึ่งถ้าหากว่ามีโบราณสถานอยู่ข้างใต้นะคะ สมมติว่าเนินตรงเนี้ย มันก็จะขึ้นมาในระยะที่ว่าวัดกันเป็นจุดๆๆๆๆๆเนี่ยจะขึ้นมาเป็นรูปภาพโครงสร้างของโบราณสถานให้เห็น ภาพจุดเนี่ย
ใช้เวลาเกือบ1 ปีหัวหน้าทีมสำรวจจึงแปรภาพผลไลดาเบื้องต้นออกมา จุดแรกที่นำมาเปิดเผยคือการสำรวจรอบๆมหาสถูปเขาคลังนอก หากดูจากภาพปัจจุบันพบว่ารอบๆเต็มไปด้วยบ้านเรือนและแปลงเกษตรกรรม แต่ผลของไลดาเบื้องต้นปรากฏร่องรอยบ่อน้ำโบราณเจดีย์รายรอบมหาสถูปเขาคลังนอกที่ยังไม่ได้ขุดค้น และร่องรอยของโบราณสถานที่ยังไม่สามารถระบุชนิดกระจายไปทั่วบริเวณ รวมถึงร่องรอยของการใช้ภูมิประเทศในอดีต ทั้งหมดกินพื้นที่มากกว่า 3 ตารางกิโลเมตรรอบเขาคลังนอก จึงมีความเป็นไปได้อย่างมากว่าที่นี่อาจเป็นวิทยาลัยสงฆ์ที่ใช้เผยแพร่ความรู้และความเชื่อของภูมิภาคนี้ในสมัยทวารวดี
ถ้าหากเราพิจารณาจากองค์ประกอบของศรีเทพเนี่ยมันมีหลักฐานที่ค่อนข้างชัดเจนโดยเฉพาะในแง่ของศิลปกรรมนะคะที่มีความโดดเด่นในแง่ เหมือนเป็นลักษณะสกูลหนึ่งโรงเรียนนะคะในแง่ศิลปะ อันนี้มันช่วยมาส่งเสริมแล้วส่วนใหญ่เนี่ย วัดเนี่ยค่ะจะเป็นที่ในการผลิตนะคะไม่ว่าจะเป็น ผลิตวัตถุทางด้านศาสนางานศิลปะหรือแม้กระทั่งเครื่องอุปโภคบริโภคบางอย่างณยุคนั้นนะคะเพราะว่าฟังก์ชันของวัดก็เปลี่ยนไปอีกหลังจากสมัยนั้นทำให้เขาข้างนอกเนี่ยถ้าหากว่าข้อมูลที่เจอในไลดาแล้วเราสามารถเช็คได้กับในพื้นที่ ซึ่งกรมเชียงทางกรมศิลปากรเนี่ยก็ได้มีการขุดขยายส่วนต่อเนี่ยมันจะช่วยมากเลยว่าเอ๊ะเป็นไปได้ไหมว่าอันเนี้ยอาจจะเป็นวิทยาลัย อันหนึ่งในภูมิภาคยุคนั้นนะคะที่ใช้เรียนส่งต่อคติหลาย ๆ อย่างทางพุทธศาสนาขึ้นไปที่ราบสูงโคราชนะคะหรือว่าเป็นรอยต่อขึ้นไปตามลำน้ำป่าสักแล้วก็ในภูมิภาคภาคกลางด้วย
หัวหน้าทีมสำรวจเชื่อว่าหากในอนาคตมีทีมโบราณคดีขุดค้น หรือศึกษาพื้นที่รอบเขาคลังนอก และนำข้อมูลมาผนวกกับไลดา ประเทศไทยอาจค้นพบวิทยาลัยสงฆ์ที่มีขนาดรองจากมหาวิทยาลัยสงฆ์นาลันทาประเทศอินเดีย ซึ่งสร้างขึ้นในสมัยพระเจ้าอโศกมหาราช